นายเขาพูดแล้วเห็นไหม
Dino Park หนองบัวลำภูขอให้ทุกท่านเที่ยวให้สนุกและมีความสุขมากๆนะครับ Welcome to หนองบัวลำภู Dino Park. We hope you will have a lot of fun and have a very happy time here.
เฮ้ยต้นไม้หนึ่ง
欢迎来到
ไหนไหน
Nong Bua Lamphu Dino Park。
มันมีหลายต้นเหรอ
เขาคุยดาวด้วยได้เลยยี่ทางไม้แล้ว
在这里度过一段。
แล้วก็เห็นไหมเห็นอันนี้ไหมสเตโกไหมเกิด โยเกิร์ตโอ้ยนอ
คนก็จะมาตกห้ามคนมาคนมาเที่ยว
โอ้ลูกข่อยไปก้อนแล้วพุ่นน่ะ
ชมไดโนเสาร์เต่าล้านปี
ฝนกระตกพี่น้อง อันนี้ก็มี อันนี้ก็มี เที่ยวชมไดโนเสาร์ค่ะ หนองบัวลำภูนะคะ ตัวใหญ่ไหม เฮ้ย ลูกค่อยก็ไปใส่แล้วบุนี่ อู้สวยค่ะ สวยเขาทำได้สวยมาก นี่ตัวนี้ก็สวย ฝนก็ตกมามาค่ะมาเร็วๆรอแม่ตรงนั้นนะฝนตก นี่ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มาก
ตัวอะไรเราก็ไม่รู้ตามนะ
รอจะตัวอะไรคะ เอาไปไปค่อยๆรอก่อนรอก่อนอย่าวิ่ง อันนี้คือตัวอะไรอ่ะอ๋อมันอ้าปากด้วยนี่ ว้าว ไปเข้าร่มค่ะไปไป ฝนตกแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูใหม่ โอ้พีเตอร์ มีร่มไหมแถวนี้
โอ้ยไดโนเสาร์สีเล็ก
มานี่มานี่โยเกิร์ตมานี่มาถ่ายรูปก่อนมา มายืนตรงนี้ อย่าขึ้นไปสิขึ้นไม่ได้ โอ้แขนขยับได้ด้วย ฝนตกหนูอย่าออกมานะตัวไหนร้องอ่ะ
แม่หนูอยากไปหาตัว
ไหนคะ
ต้นไม้นั้นน่ะ
ตัวเล็กๆนี่เหรออ๋อ
ไปหาต้นไม้
หนูจะถ่ายรูปไหมล่ะ โอ้ต้นไม้มีคิ้วด้วย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไดโนพาร์คหนองบัวลำภูขอให้ทุกท่านเที่ยวให้สนุกและมีความสุขมากๆนะครับ
ไม่น่ารักอ่ะ
พูดหน่อยได้ไหม
Welcome to หนองบัวลำภู Dino Park. We hope you will have a lot of fun and have a very happy time here.
โอ้ฝนก็ตก
แม่หนูเจองูเหลือม
欢迎来到南部布兰库Dino Park，愿您在这里度过一段
ไหน เดี๋ยว
เราแป๊บนึงอย่ามันพูดหน่อยได้ไหม
เขาพูดไหมล่ะ
แม่ รอด้วย ตัวอะไรอ่ะตัวนี้
ต้นไม้พูดได้ น่ารักมากเลย
สวัสดีครับ
นั่นไงเขาพูดแล้วนั่นนั่นนั่น
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไดโนพาร์คหนองบัวลำภูขอให้ทุกท่านเที่ยวให้สนุกและมีความสุขมากๆนะครับ
นั่นเขาพูดแล้วเห็นไหม
Welcome to หนองบัวลำภู Dino Park. We hope you will have a lot of fun and have a very happy time here.
เฮ้ยต้นไม้หนึ่ง
欢迎来到
ไหนไหน
南部布兰库 Dino Park，
มันมีหลายต้นเหรอ
愿您在这里度过一段
ด้วย
有趣且美好的时光。
ไหนไหนเอ่ย ให้ฝนมันหยุดก่อนได้ไหมมันลื่นนะนี่ เอาไปเดินค่อยๆเดินทั้งนั้นน่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ค่อยๆนะลูกอย่าวิ่งนะคะ
หนองบัวลำภูขอให้ทุกท่านเที่ยวให้สนุกและมีความสุขมากๆนะครับ Welcome to หนองบัวลำภู
ไปเลยไปเลย เอออันนี้ก็ต้นไม้เหมือนกันเขาจะพูดไหมต้นเนี้ย
Bulamphu Dino Park. We hope you will have a lot of fun and have a very happy time here.
เอาโทรศัพท์ไหม เอาโทร ดูอะไรอ่ะ มานี่มานี่ โยเกิร์ตไม่ไปทางนั้น ไม่ไปทางนั้น ไปทางนี้ไปทางนี้ จะไปข้างนอกอ่ะ <laughs> ไปดูอะไร ไปดูทางนี้น้องน้อง น้องไปดูทางนี้ เขาคือใครอ่ะ จับได้ไหม เขาเหวี่ยงได้ด้วย เข้าไม่ได้ลูกเข้าไม่ได้ออกมา
ลูกผู้ใดก็อยู่ผู้เดียวนะเสร็จหรือยังยังแต่มันมา
อ๋อ